ธีระเดช อธิภัคกุลนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร นะครับในส่วนของน้องๆเยาวชนนะครับ ในส่วนตำรวจในโครงการเกี่ยวกับงานป้องกันนะครับก็จะมีโครงการครูแดนะครับ1ตำรวจ1โรงเรียนซึ่งเราจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเป็นรุ่นที่อบรมไปแล้วนะครับจะเข้าไปสอนน้องๆเกี่ยวกับ การทำยังไงถึงจะห่างไกลยาเสพติด นะครับซึ่งก็จะเข้าไปทุกเดือนนะครับมีการเรียนการสอนตลอด นะครับแล้วก็นอกจากนี้ในรายละเอียดเดี๋ยวให้ท่านลองมาร์กนะครับ นิดนึงบอกน้องเขานิดนึงบอกน้องเขานิดนึง
สำหรับโครงการครูแดเนี่ยเราจะมีครูตำรวจแดประจำโรงพักอยู่แล้ว ครูตำรวจแดหนึ่งคนจะเข้าไปเรียนจะเข้าไปสอนนักเรียนชั้นป .5 คนละ2ห้องเป็นอย่างน้อยทำไมต้องเป็นป .5 เพราะว่าเขาได้ทำการวิจัยมาแล้วว่าวัยป .5 เนี่ยคือวัยที่กำลังจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถให้ภูมิคุ้มกันรู้เท่าทันกับยาเสพติดว่ามันให้โทษยังไงวัยนี้ก็จะไม่เข้าไปยุ่งและในขณะเดียวกันเขาจะเป็นวัยที่สามารถไปบอกกับคุณพ่อคุณแม่กับคนที่เขารักต่อได้งั้นโครงการนี้ดำเนินกันมาเป็น10 ปีละแล้วเราก็มีนักเรียนที่ผ่านการอบรมหลักสูตรแดเนี่ยเป็นแสนๆคนแล้วทั่วประเทศแล้วก็จะทำต่อเนื่องทุกๆปี
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวท่านผู้ว่า
เดี๋ยวท่านผู้ว่ามาละนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ตั้งแต่เช้านะฮะต้องขออนุญาตขอบคุณสถาบันการศึกษานะฮะโดยเฉพาะครูบาอาจารย์ที่ได้พาลูกหลานนักเรียนนะครับไปร่วมในน้องประชาชนต่างๆก็ได้ร่วมกิจกรรมกันตั้งแต่ภาคเช้านะครับซึ่งวันนี้ก็เป็น กิจกรรมส่วนหนึ่งที่เราทำกันมาซึ่งก็เป็นเรื่องที่ เราเนี่ยเรื่องยาเสพติดเราได้ทำกันมาอย่างทั้งปีอย่างต่อเนื่องนะครับในฝ่ายตำรวจเองเนี่ยก็มีการปราบปราม นะครับหาข่าวเราเสพเข้ารับการบำบัดร่วมกับทางสำนักงานสาธารณสุขกับทางคุณหมอทางพยาบาลต่างๆมาอย่างต่อเนื่องนะครับหน่วยงานก็ได้มีการจัดกิจกรรมหลากหลายนะครับเรื่องของการอบรมให้ประชาชนในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนเยาวชนลูกหลานนักเรียนอาจารย์ก็ได้ช่วยกันนะครับในการอบรมสั่งสอนดูแล นะครับให้กับลูกหลานในโรงเรียนในสถานศึกษาต่างๆได้มีภูมิคุ้มกันเป็นเกราะในการป้องกันยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ใช่เฉพาะวันนี้ที่เราทำกันนะครับเราทำกันมาอย่างทั้งปีแล้วก็ มีความเข้มแข็งนะครับแล้วก็ประกอบกับในขณะนี้นะครับรัฐบาลก็ได้ เล็งเห็นถึงปัญหายาเสพติดนะครับเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเร่งด่วนแล้วนะครับ ได้ประกาศให้ยาเสพติดเป็นวาระสำคัญเร่งด่วนซึ่ง และประเทศชาติให้มีความปลอดภัย ให้มีความปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืนจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน